วิมานเอกราชหรืออนุสาวรีย์อิสรภาพเปิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อเฉลิมฉลองความเป็นอิสระของกัมพูชาจากอาณานิคมของต่างชาติ สร้างโดยสถาปนิกชาวกัมพูชาที่มีชื่อเสียง ที่นี่สร้างตามลักษณะลวดลายของดอกบัวตูมประดับด้วยหัวพญานาค ที่เห็นได้ชัดนั้นคือการออกแบบไม่แตกต่างจากนครวัด อนุสาวรีย์อิสรภาพได้ถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ในการสิ้นสุดสงครามในกัมพูชาเช่นเดียวกับอิสรภาพของตัวเอง ทั้งนี้สถานที่สำคัญแห่งนี้ตั้งอยู่ในศูนย์กลางของวงเวียน ปัจจุบันใช้ในการเฉลิมฉลองเกี่ยวกับวันหยุดทางการเมือง เช่นวันฉลองเอกราชและวันรัฐธรรมนูญเป็นต้น
จากตัวเลขและอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับกลับมาทำความรู้จักแล้วก็เรียนรู้ประวัติศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผ่านสถานที่ที่สำคัญของที่กัมพูชากันต่อนะครับผมอยู่ที่พนมเปญผมอยู่ในจุดที่มีความสำคัญอย่างมาก และด้านหลังผมนี้นะครับก็คือพระบรมราชานุสาวรีย์ของกษัตริย์นโรดมสีหนุผู้ซึ่งมีคุณูปการแก่ชาวกัมพูชาเป็นอย่างมากนะครับนอกเหนือจากจุดนี้แล้วจุดอื่นๆที่น่าสนใจรวมไปถึงวิถีชีวิตของชาวเมืองในวันนี้ถือได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาเป็นชีวิตที่ตอบสนองความเป็นคนเมืองมากยิ่งขึ้นครับ
พนมเปญคือเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดของกัมพูชาซึ่งเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมการค้าการเมือง พนมเปญเป็นเมืองที่มีเอกลักษณ์ผสมผสานทั้งเสน่ห์ในแบบดั้งเดิมและความคึกคักทันสมัยด้วยรถหรูหราราคาแพง ปัจจุบันพนมเปญเป็นเมืองที่มีการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจและมีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว มีโรงแรมใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติขณะที่ร้านอาหารสมัยใหม่ก็ได้รับการพัฒนาจนมีมาตรฐานมีสถานที่บันเทิงยามค่ำคืนห้างสรรพสินค้า และอุทยานสาธารณะที่ผู้คนนิยมไปเดินเล่นและออกกำลังกายยามเช้ายามเย็น อาจจะเรียกได้ว่าเมืองหลวงแห่งนี้เปี่ยมล้นไปด้วยเสน่ห์ที่มีคุณสมบัติที่หลากหลายและสถานที่ที่น่าสนใจทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม โดยแสดงออกจนเป็นตัวอย่างของวัฒนธรรมท้องถิ่นของกัมพูชาอย่างชัดเจน ปัจจุบันพนมเปญกำลังพัฒนาและมีแนวโน้มการแข่งขันที่แข็งแกร่งมากขึ้นโดยเฉพาะในกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม วี พนมเปญยังมีชื่อเสียงในฐานะของเมืองที่มีสถาปัตยกรรมผสมผสานทั้งแบบคแมร์ดั้งเดิมและได้รับอิทธิพลจากทางฝรั่งเศส เมืองหลวงของกัมพูชาแห่งนี้อุดมไปด้วยสวนและต้นไม้นานาชนิด นอกเหนือจากความสวยงามของบ้านเรือนที่หลงเหลือมาจากอาณานิคมที่ในบางย่านดูแล้วเหมือนอยู่ท่ามกลางเมืองเก่าของฝรั่งเศสซึ่งบรรยากาศที่แสนสบายของเมืองที่รายล้อมไปด้วยสายน้ำที่เห็นนี้บางช่วงเวลาถูกขนานนามว่าเป็นเมืองท่าแห่งสุดท้ายอันยิ่งใหญ่ และจากจุดสำคัญของเมืองทีมงานขอพาคุณผู้ชมไปดูวิถีชีวิตกับอาหารการกินยามเย็นของคนกัมพูชากันครับ
จากช่วงเวลายามเย็นของที่พนมเปญนะครับมาในช่วงเวลายามค่ำนะครับและด้านหลังผมนี้ก็คือตลาดโอรเซยโอรเซยมาร์เก็ตนะครับในช่วงเช้าๆในช่วงกลางวันความคึกคักก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าเราอยากจะให้เห็นความคึกคักในช่วงเวลาค่ำคืนกันก่อนนะครับที่นี่ถือได้ว่าเป็นย่านที่เต็มไปด้วย ร้านอาหารริมถนนมากมายนะครับแล้วก็ชาวต่างชาติชาวตะวันตกนิยมมา หาห้องพักอยู่ในบริเวณนี้เพราะว่า คล้ายๆกับข้าวสารครับ ห้องพักพัดลมห้องพักในราคาที่ไม่แพงในขณะที่อาหารในย่านนี้ผมว่าคล้ายๆกับสามย่านคล้ายๆกับริมถนนในย่านบางลำพูหรือว่าก็เป็นในย่านที่มีอาหารตามสั่งอยู่เต็มไปหมดแบบนั้นทีนี้ถามว่า ในช่วงเวลากลางวันกลางคืนเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างที่บอกทีนี้สองฝั่งถนนต่างกันยังไงครับฝั่งนี้เนี่ยจะมานั่งกินนั่งรับประทานอีกฝั่งหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการซื้อของกลับบ้านเห็นจากข้างหน้า มันมีความชัดเจนในแง่ของ ความผสมผสานทางวัฒนธรรมได้เป็นอย่างดีนะครับโต๊ะสูง ก็จะเป็นในสไตล์ของเมืองไทยก็นั่งโต๊ะสูงใช่ไหมครับที่กัมพูชาก็นั่งโต๊ะสูงแต่ว่าโต๊ะโต๊ะที่เตี้ยลงมาหน่อยเราจะเห็นอยู่มากแล้วก็เป็นส่วนใหญ่และเกือบทั้งหมดในเวียดนามจะเป็นแบบนั้นที่นี่ผมถามคนท้องถิ่นเขาบอกว่าก็เป็นสไตล์เวียดนามนี่แหละก็มีทั้งโต๊ะโต๊ะที่เตี้ยหน่อยแล้วก็ในสไตล์ของที่กัมพูชาก็จะเป็นโต๊ะที่สูงหน่อยก็มีการผสมกันอยู่นะครับทีนี้ถามว่าร้านอาหารแถวนี้เนี่ย มีขายอะไรอยู่บ้างนะครับ แถวนี้ก็จะเป็นพวก ไส้กรอกปิ้ง คืออาหารของที่นี่นะครับยังไม่ได้มีอะไรที่หวือหวามากนักก็เริ่มต้นคล้ายๆกับบ้านเราเมื่อก่อนครับปิ้งย่างจะเป็นส่วนใหญ่พอมีการพัฒนามีแกงมีผัดมีต้มเข้ามาแต่ว่าปิ้งย่างเนี่ยยังเห็นหาได้อยู่เรื่อยๆผู้คนก็รับประทานกันอยู่ในแบบธรรมดา อันนี้เป็นเนื้อเนื้อสเต๊ะนะครับแล้วก็ไส้กรอก อันนี้ขนมหวาน เผือกมัน กล้วย ส่วนความหวานของน้ำตาลที่นี่ ขนมหลายๆอย่างนะครับ มาจาก น้ำตาลมาจากตาลไม่ได้มาจากตัว น้ำตาลบ้านเรานะครับ ทีนี้ร้านนี้ก็ดังนะครับ ขนมปังหรือว่าบาเก็ต นะครับ ซาลาเปา แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเฝอที่นี่ถือได้ว่ามีชื่อเสียงมากๆ ส่วนนี่ครับ ร้านอาหารในช่วงยามค่ำคืนเขามากินพวก ลูกชิ้นไส้กรอกทอดเขาก็ไปเลือกอยู่ตรงนี้ครับเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเสร็จแล้วก็ไปทอดแล้วก็มานั่งคุยนั่งกินกันดื่มน้ำผลไม้ ก็จะเป็นวิถีชีวิตของผู้คนแถวนี้แล้วก็ที่เห็นนี้ก็คือ ไข่ข้าวก็คือมีตัวอ่อนของลูกไก่ แบบนี้ในเมืองไทยก็มีนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ไม่ได้เห็นมากนักหลายคนก็อาจจะไม่คุ้นเคยเขาก็ตักแบบนี้ แล้วก็สั่งแล้วก็ไปนั่งรับประทานนะครับที่ที่กัมพูชาแล้วก็ที่ฟิลิปปินส์มีการนิยมรับประทานกันมากทีนี้มันมีมันมีบางเรื่องซึ่งคนที่นี่เขาบอกว่า บ้านเราเนี่ยบางทีเวลาเราดูร้านอาหารร้านไหนที่กระทะดำๆหรือว่าร้านที่ดูแบบวุ่นวายหน่อยเนี่ยจะแปลว่าอร่อยที่นี่ ที่ไหนที่โต๊ะ มีทิชชู่มีกระดาษอยู่ใต้โต๊ะอยู่เยอะเนี่ยเขาจะไม่เก็บเขาบอกว่าแสดงว่าคนมากินเยอะแล้วมันอร่อย มันก็เป็นการบ่งบอกถึงความนิยมได้เป็นอย่างดีส่วนนี้ก็เป็นประเภทซื้อกลับบ้านนะครับ หมู เป็ดพะโล้ในแบบนั้นส่วนใครที่อยากจะรับประทานสเต๊ะ สเต๊ะ ในแบบเนื้อสเต๊ะต้องที่นี่ครับ โด่งดังอย่างมาก นี่คือเนื้อสเต๊ะ มีการทำกันแบบสดๆแบบนี้ เนื้อสเต๊ะทานกับขนมปังที่เป็นบาเก็ต ส่วนที่เห็นข้างหลังนู้นก็คือน้ำอ้อยคั้นสดของที่นี่นะครับแล้วก็มีการบีบมะนาวลงไปหน่อย ถือได้ว่าเป็นของที่อร่อยแล้วก็น่าสนใจ ทีนี้ที่เห็นอันนี้น่าสนใจครับ พิซซ่ามีเข้ามา จำหน่ายที่นี่แล้ว นี่คือพิซซ่าอโลฮา ดูผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นแฟรนไชส์ของที่ไหนยังไง Hawaiian Super Sap บี บี คิว Sausage Crab Cocktail แต่ว่ามันเป็นแฟรนไชส์จากเมืองไทย สวัสดีครับ อันนี้ที่เห็นนะครับ ภาษาไทยด้วย Hawaiian Barbecue Sausage Cocktail ปูอัด อันนี้หนึ่งหนึ่งถาด อันนี้ถาดเล็กเนาะ ถาดเล็กหมื่นหนึ่ง อันนี้กี่ดอลลาร์ครับ
เอ่อ
ประมาณ
เอ่อดอลลาร์
two two ดอลลาร์
dollar and half
two dollar and half เนาะ
and half
ก็คือ สองจุดห้า ดอลลาร์นะครับ ตกประมาณเกือบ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 ร้อยบาทเนาะ ใกล้เคียงประมาณหนึ่งร้อยบาท ร้อยบาทนี่ขนาดไหนครับ
อันเล็ก
ร้อยบาทนี่คืออันเล็กนะครับพี่ ร้อยบาทคือประมาณนี้ ทุกหน้าจะราคาเหมือนกันหมดเลย คือราคานี้ใช่ไหมครับ
เอ่อไม่ใช่นะมีมีมีอันใหญ่
อันใหญ่นี่ก็คือ
สองร้อยบาท
สองร้อยบาท หรือประมาณห้าดอลลาร์นะครับ อันนี้แฟรนไชส์จากเมืองไทยใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้ขายดีไหมครับ
ขายดี <laughs> ค่ะ
ขายดีเนาะ หน้าไหนขายดีสุดจ๊ะ
ซีฟู้ด
ซีฟู้ดเหรอ ซีฟู้ดขายดี ต้มยำกุ้งขายได้ไหม ไม่ค่อยโดน ไม่เท่าไหร่นะครับ อันนี้เขามาเป็นเป็นเป็นแฟรนไชส์แล้วมาเป็นเป็นเป็นแช่แข็งมาหรือเปล่าหรือไม่ใช่เรามาผสมกันที่นี่เลย
เอ่อแฟรนไชส์
แฟรนไชส์
แฟรนไชส์มา
นะครับ เอาคุณเจริญ
อ่ะคุณจราน
ในขณะที่แฟรนไชส์ไซส์ใหญ่ๆจากเมืองนอกเนี่ยมาทางนู้นมีลอตเตอเรียจากเกาหลีจากญี่ปุ่นจากไทยก็มีมาพอสมควรนะครับแต่ว่าแฟรนไชส์ไซส์เล็กๆเนี่ยผมว่าก็เป็นโอกาสนะครับเราอยู่ใกล้ๆเนี่ย ข้ามมาง่ายแม้ว่า sizing ของเราอาจจะไม่ได้ไม่ได้หวังกำไรหรือยอดขายอะไรมากมายแต่ผมว่าลุยแบบนี้บุกแบบนี้ก็น่าสนใจเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นกันนะครับเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นประเภทของที่ซื้อกลับบ้านไปดูกันนะครับว่าอาหารซื้อกลับบ้านของที่นี่หน้าตาเป็นยังไงครับ คุณผู้ชมครับผมข้ามฝั่งมาที่ประเภทอาหารที่ซื้อกลับบ้านแล้วนะครับ แถวนี้ก็ถือได้ว่า ปลาดุกปลาทอด มีปิ้งมีย่างแบบนี้อยู่เต็มไปหมดนะครับ หอยหอยแครงนะครับแล้วก็มี ตีนไก่ อันนี้ขายยังไงจ๊ะ
ขาย ขาย เป็น เป็นจานนี้ห้าสิบบาทค่ะ
จานนี้ห้าสิบบาทไทยมีกี่ขา
เอ่
ห้าห้าขา
ห้าลูก จ้าจ้า
ห้าสิบบาทไทย แล้วหอยอย่างนี้ขายยังไงจ๊ะ
เอ่อร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบบาท
จ้ากิโลร้อยห้าสิบ
โลละร้อยห้าสิบ
จ้า
โอ้อันนี้หอยจากที่ไหนอ่ะ
นี่สองสองร้อยสองร้อยเม
อันนี้โลละสองร้อยอันนี้โลร้อยห้าสิบ
จ้า นี่ร้อยห้าสิบเมตร
อืม อันนี้ซื้อได้จากที่ไหนเนี่ยศรีหนุ
ซื้อซื้ออยู่ก็หลอกไป
อ๋อมาจากตลาดเนาะจากตลาดสด
จ้าจ้าตลาดตลาด
แล้วเขามาขายที่นี่
จ้า
อะไรอ่ะล็อกลัก
อะไร ผัดมะขามผัดมะขาม
ผัดมะขามเนาะ
จ้า
โอ้ อันนี้เขาซื้อนี่แล้วผัดให้เลยใช่ไหม
จ้าจ้า
อ๋อก็คือถ้าซื้ออันนี้ห้าสิบบาทเขาจะผัดให้ใส่ใส่กล่องกลับบ้านเลย ขอบคุณเจริญจ้าขอบคุณค่ะ
อาบรถจ้า
ขอบคุณจ้า อันนี้ก็เป็นข้าวที่ซื้อกลับบ้านนะครับ อันนี้ อยู่ที่ประมาณสิบบาทนะครับลองวัดดูว่าค่าครองชีพของที่นี่กับที่บ้านเราแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับขอบคุณเจริญ อันนี้ อันนี้ปลาดุก มวยหมานจ้ะ
แล้วมวยពីរពាន់ប្រាំ
ประมาณยี่สิบห้าบาทผมว่าก็อย่างนี้ถ้าเทียบกับเมืองไทยนี่ถือว่าไม่แพงเลยนะครับขอบคุณจ้านะครับ โอ้โหร้านนี้ ลูกค้าไม่ธรรมดาเลย หมูย่างไก่ย่างสามชั้นย่างปลาย่าง แล้วก็น่าจะเป็นข้าวเหนียว แล้วก็มีตีนไก่ย่างด้วย โอ้โหสามชั้น ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ส่วนใครที่ต้องการอาหารประเภทหนึ่งอิ่มนะครับ ก็สามารถที่จะมาสั่งประเภทอาหารตามสั่งที่อยู่ในบริเวณนี้ได้เหมือนกันยังมีอีกจุดหนึ่งที่ขายตามสั่งเขาขายพวกอย่างเงี้ยเยอะนะครับไก่ย่างปลาย่าง ข้าว นี่ครับอย่างที่บอกแถวนี้มี ชาวต่างชาติมาอยู่ในบริเวณนี้เยอะเพราะว่าค่าครองชีพนั้นอาจจะไม่แพงเท่าไหร่ทีนี้อาหาร ถามว่าอาหารของเขาเนี่ย มีอะไรบ้าง แบบนี้ก็เหมือนกับ อาหารตามสั่งบ้านเรานะครับ ตลาดสามย่าน ตลาด สวนหลวงแล้วก็ตลาดหลายๆที่ แบบนี้อาหารก็อยากให้นึกถึงเมนูคล้ายๆกับบ้านเราอะครับ คือก็จะมีล็อกลัก หรือว่าเป็นเป็นเนื้อถ้าคุณผู้ชมนึกภาพของเนื้อเนื้อ เนื้อสเต๊ะ ในแบบที่ฝรั่งเศสทำอะไรแบบนั้นเนี่ยพอเขามาประยุกต์หั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็มีการผัดมีการปรุง แล้วก็ใส่ข้าวหรือกินกับขนมปังหน่อยก็กลายเป็นเมนูของคนที่นี่แล้ว พ่อครัวชาวกัมพูชานะครับกำลังผัดข้าวดูแล้วหน้าตาของข้าวผัดก็ไม่แตกต่างจากบ้านเราเลยนะครับก่อนหน้านี้เมื่อกี้ก็ผัดหมี่ชานะครับหรือว่าผัดซีอิ๊วของที่นี่เมนูอาหารของเมืองไทยกับที่กัมพูชาดูแล้วแทบจะคล้ายกันนะครับอาจจะแตกต่างกันบ้างก็คือในส่วนของส่วนผสมแล้วก็วัตถุดิบนะครับและทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจจากกรุงพนมเปญนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตาม เอ อี ซี Business Class ได้ใหม่ในตอนหน้าวันนี้ผมและทีมงานคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้า เอ อี ซี Business Class สวัสดีครับ